สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะไอจะพามาดูรถเก๋งที่ body ตัวรถนะคะ หรือสมรรถนะช่วงล่างนะคะ แข็งพอๆกับรถถังเลยนะ เดี๋ยวจะพามาดูนะคะ คันนี้เลยค่ะ Volvo S หกสิบ นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดหก ปี สองพันสิบสาม มาในราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ที่สำคัญนะคะ คันนี้รถปี สิบสาม ไมล์วิ่งมาประมาณแสนต้นเท่านั้นนะคะ ลูกค้าได้ไปไอบอกเลยใช้งานกันแบบยาวๆเลยนะคะ นี่เราดูเลยนะ ด้านหน้าของเขาโลโก้ Volvo นะคะ ก็จะเป็นตัวคาดแบบนี้นะคะ เอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ แล้วตัวด้านหน้าตรงนี้นะคะ จะเป็นสีดำ piano black ส่วนด้านล่างนะคะ จะเป็นคาดแบบโครเมียมมานะคะ นี่เลยมาพร้อมกับจุดรักษาความปลอดภัยนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้า สี่ จุดเลยนะคะ ไฟแบบโฉมใหม่แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็การดีไซน์ของเขาบอกเลยว่าหรูหราแล้วก็ยังทันสมัยอยู่นะ คันนี้นะคะ ลูกค้าได้ไปไม่ใช่รถที่แบบดูเล็กๆนะ คันนี้ body ตัวรถเขาค่อนข้างที่จะยาวนะอ่ะด้านหน้าของเขาก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไอพาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่ามา นี่เลยแม็กเดิมจากศูนย์เลยนะคะของ Volvo เขาเองนะคะ มาพร้อมกับแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ ยางปีใหม่พร้อมใช้งาน คันนี้ลูกค้าได้ไปยังไงใช้งานกันยาวๆแน่นอนนะคะ ด้านข้างของเขาไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ ดีไซน์มาแบบค่อนข้างที่จะยาวเลย สีกระจกสีเดียวกันกับสีตัวรถเลยนะคะ ส่วนด้านข้างตรงนี้นะ ตรงขอบยางทางด้านบนและด้านล่างเขาจะคาดโครเมียมมาแบบจัดเต็มแบบนี้เลยนะคะ สีตัวรถสวยมากนะ และที่สำคัญรถคันนี้นะคะ รับประกันแน่นอนไม่เคยมีอุบัติเหตุ ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ รับประกันการันตีลงในสัญญาให้ลูกค้าเลย เรามาดูข้างหลังกันบ้างดีกว่าค่ะมา นี่เลยโลโก้อยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ Volvo นะคะ S หกสิบ นะคะ ตัว DRIVe นะ อันนี้ก็ด้านหลังของเขานะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านล่าง สี่ จุดเหมือนกันชุดแต่งรอบคันนะคะ ที่เขาให้มาแล้วก็จะมีกล้องมองหลังเนาะเดี๋ยวไอ้ลองเปิดให้ดูดีกว่า นี่ด้านหลังของเขาเป็นซีดานที่แบบค่อนข้างกว้างเลยนะคะ จุของได้แบบจุใจแน่นอนรถปี สิบสาม แต่ลูกค้าดูสิคะ ยังไม่มีแบบแบบช้ำๆหรือว่ารอยที่แบบมันขาดแบบ คือลูกค้าดูแลมาอย่างดีแน่นอนนะคะคันนี้ส่วนด้านล่างก็จะเป็นอุปกรณ์แม่แรงนะคะ ได้มาครบเลยนะแล้วก็จะมีด้านบนตรงนี้ด้วยนะคะ ส่วนเซ็นเซอร์ตรงนี้นะเขาจะเป็น micro sweep นะรถยุโรปนะคะเขาจะมีเนาะก็คันนี้ก็ได้มานะคะ เดี๋ยวพาไปดูออปชันด้านในกันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ อ่ะเรามาดูภายในกันบ้างดีกว่า นี่เลยนะคะ เป็นตัว push start นะคะ เสียบกุญแจตรงนี้เนาะ มาค่อนข้างเรียบร้อยเลยนะด้านใน ภายในของเขามันจะเป็นสีเบจตัดกับสีดำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเบาะด้านหน้าหรือว่าตัวแผงประตูด้านข้างนะคะ อันนี้ก็ให้แผงประตูจะเน้นสีดำนะคะ แล้วก็เป็นโครเมียมมาสีบรอนซ์เงิน แล้วก็ด้านข้างๆของเขานะจะเป็น soft touch นะคะ เป็นหนังสีครีมนะดีไซน์มาแบบสวยลงตัวแน่นอนนะคะ เราเลื่อนมาดูคอนโซลด้านหน้ากันนิดนึง นี่เลยนะคะ ดูดีแบบทันสมัยนะคะ ไม่แบบ ไม่แบบดูเชยนะบอกเลยว่าดูคลาสสิกแล้วก็ดูสวยมากนะแล้วก็จะมีแอร์นะคะสี่มุมแบบนี้เลยนะคะ ด้านบนจะสามจุดนะคะ แล้วก็จะมีช่องด้านล่างตรงนี้ จอเขาจะหันมาทางฝั่งคนขับนะคะ เล็กน้อยเนาะอันนี้ก็จอเดิมจากศูนย์เลยนะคะ ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะคะ ฟังก์ชันตรงกลางค่อนข้างที่จะเยอะแอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้นะคะ ปรับซ้ายขวาเลือกตามใจเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เพิ่มเสียงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มเมนูนะคะ control น่าจะ control จากด้านบนได้เลยนะคะอ่าทุกอย่างใช้งานได้แบบ ปกติเลย แต่ว่าเราเบาเสียงลงนิดนึงเนาะแล้วก็จะมีนี่นะคะจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นหมายเอ่อเรียกว่าอะไรโทรศัพท์นะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อได้นะคะ ได้มาเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ช่องใส่ของตรงนี้ก็เลื่อนเปิดปิดได้นะคะ ช่องใส่แก้วน้ำแล้วก็นี่ power outlet เขาจะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ ส่วนด้านหน้าของไอพวงมาลัย multifunction นะคะ ก็ไม่หลุดไม่ลอกพวงมาลัยสามก้านสไตล์รถหรูอยู่แล้วนะคะ ก็คือสวยสวยเลยนะคะคันนี้ส่วนตรงที่ ฝั่งคนขับนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น โหมดต่างๆนะคะ ที่เขาให้เลือกใช้งานก็จะเป็นออโต้ทั้งสี่บานเลยนะคะ ลูกค้า อ่าอ่ะมาเรามาดูในเรื่องของเบาะกันบ้างดีกว่านะคะเบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ เป็นสีครีมสีเบจนะ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะเขาจะเป็นตัดกับสีดำนะคะ ก็ดูดีคันนี้ไมล์อยู่ประมาณแสนสามรถปีสิบสามบอกเลยว่าคุ้มค่าต่อการใช้งานแน่นอนอ่ะด้านหน้าประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านท้ายฝั่งคนนั่งกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าจะเรียบร้อยแค่ไหนนะ เดี๋ยวไปดูกันปะ นี่ด้านหลังบอกเลยว่าดูดีสปอร์ตแล้วคือเบาะเราดูจากด้านหลังคือเบาะเขาสปอร์ตมากเลยนะนะคะ นี่เลยตรงนี้เลยนะคะ ชอบมากแอร์สองมุมนะคะ เลือกปรับได้ตรงนี้เลยนะคะ ซ้ายขวาเนาะแล้วก็จะเป็นเหมือนกันกับด้านหน้านั่นแหละที่ไอ้บอกว่าข้างๆเขาจะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีเบจตรงนี้นะ ด้านหลังตึงตึงแบบตึงเลยนะคะ แล้วก็จะมีที่พักแขนช่องใส่แก้วน้ำนะคะ ใช้งานได้ปกติเลยนี่เปิดปิดได้ด้วยนะคะ ใส่ของเล็กๆตรงนี้นะคะ คือรถอะ body ค่อนข้างยาวนะคะ ขาไม่ติดหัวไม่ชน ถือว่าโอเคแล้วก็สวยตอบโจทย์แน่นอน แล้วก็จะได้ยางปูพื้นมาด้วยนะคะ ทั้งสี่มุมเลยนะคะอันนี้ก็เป็นของ Volvo เขาเองด้วย และที่สำคัญคือสภาพสวยมากนะคะ ดูดีอันนี้ก็แถมให้ไปด้วยเลยนะคะ ภายในนี่ยังไม่ได้เก็บงานก็ถือว่าโอเคเลยนะ แล้วแอร์แบ็คเขามีทุกจุดเลยนะคะ นี่ด้านหลัง สี่ สอง สี่ หก แปด ใบนะคะอ่าคันนี้นะคะสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นะคะ กับ Volvo S หกสิบ นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดหก คันนี้นะคะ DRIVe ตัวปี สิบสาม สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ถ้าช้าหมดแน่นอนนะคะ เพราะว่ามีเข้ามาให้เลือกไม่เยอะนะ ก็ฝากด้วยค่ะ กฤษฎากู๊ดคาร์ค่ะ บ๊ายบาย